บนแผ่นดินกาฬสินธุ์ มรดกที่บรรพบุรุษทอขึ้น ไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือภาษาที่บอกเล่าเรื่องราว ความเชื่อ และหัวใจของผู้คน ลายแต่ละลายไม่ใช่แค่ความงาม แต่คือสัญลักษณ์ที่ส่งผ่านความหมายจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง เด็กยุคใหม่อาจไม่เคยรู้ว่าลวดลายเหล่านี้เคยเป็นเหมือนสมุดบันทึกประจำเผ่า บันทึกวิถีชีวิต ความฝัน และความหวัง
แม่ชื่อสุนันนางสุนันทาวาริวันค่ะ
คุณแม่ทำผ้ามาแล้วกี่ปีคะ
มีฮอดห้าสิบปีแล้วบ่ลูก
วันนี้คนสองรุ่นมาพบกัน ผ่านผืนผ้าเดียวกัน ผู้เฒ่ากำลังมอบภาษาที่ตนพูดมาทั้งชีวิต ส่วนวัยรุ่นกำลังค้นพบว่าความงามของอดีตไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ในรอยยิ้มของคนตรงหน้า
ขั้นตอนดอกดอกลายนี่มันสิออกมาใหม่เลยลูก มันมันจะมีหลายชั้น หลายชั้นหลายแถว เพิ่มสี เพิ่มสี เติมสีเข้าไป
สิ่งที่งดงามที่สุดอาจไม่ใช่ผ้าที่เสร็จสมบูรณ์ แต่คือความสัมพันธ์ใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นระหว่างกระบวนการทอ ทุกครั้งที่ด้ายพาดผ่านหูกคือก้าวใหม่ของความเข้าใจ
ความรู้สึกเนาะ เราไปรอรับเสด็จเพิ่นนี่ อุ้ยเว้ามาก็ขนลุก ภูมิใจแท้เดะเพิ่นมาน่ะ อืม นั่งอยู่นี่ โอ้ย ขนลุก ภาคภูมิใจหลาย พอใจแรงที่เพิ่นมาส่งเสริมให้เราได้ทอผ้าไหม ได้มาเท่าคุมื้อนี่แหม คันแม่นมิมีเพิ่นซะนี้ก็คือละมิได้มาอยู่ในจุดนี้ดอก ความสำเร็จของเราก็ใน อยู่กับสมเด็จเพิ่นมา นำมาให้เราได้ขึ้นเฝ้า ภาคภูมิใจหลายตอนนี้ล่ะ
แพรวานะคะ เราไม่ได้มีไว้เพียงแค่เบี่ยงหรือว่าห่ม แต่เขาคือภาษาของหัวใจของชาวผู้ไทยค่ะ ลวดลายของเราลวดลายของผ้าไหมแพรวา เหมือนเป็นการบอกเรื่องเล่าของบรรพบุรุษของชาวผู้ไทยลงไป
ลายผ้าแพรวา ภาษาที่เรามีร่วมกัน ยิ่งแบ่งปัน ยิ่งเข้าใจ ยิ่งทอ ยิ่งใกล้กัน